สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเอเล Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ล่าสุดคลาวดิโอ โลติโต้ ประธานสโมสรลาซิโอ ยืนยันว่าสโมสรไหนที่ต้องการคว้าตัวเซอร์เก มิลินโควิช-ซาวิชกองกลางตัวเก่งของทีม จะต้องจ่ายมากกว่า 50 ล้านยูโร สื่ออิตาลีรายงานก่อนหน้านี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเบนเป้าหมายหากองกลางรายอื่น หลังจากที่แฟรงกี้ เดยองไม่ต้องการมาร่วมทีม โดยมีชื่อของมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียเป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อ แม้ว่าทีมจะเจรจาคว้าตัวอาเดรียน ราบิโอ จากยูเวนตุสอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม แม้สื่อแดนรองเท้าบูทจะรายงานว่าราคาของนักเตะอยู่ราวๆ 50 ล้านยูโร แต่ทางด้านโลติโต้ยืนยันว่าหากใครอยากได้ตัวไปร่วมทีมจะต้องยอมจ่ายมากกว่านี้ สำหรับมิลินโควิช-ซาวิช 50 ล้านยูโร ตัวเลขนี้ผมไม่ขาย เขามีค่ามากกว่านี้ ตลาดของเราสมบูรณ์แบบและเรียบร้อยแล้ว โลติโต้กล่าว สำหรับประธานสโมสรลาซิโอ ยืนยันแล้วว่าสโมสรไหนที่ต้องการคว้าตัวเซอร์เก มิลินโควิช-ซาวิชกองกลางตัวเก่งของทีม ต้องยอมจ่ายในราคามากกว่า 50 ล้านยูโรสำหรับค่าตัวของเซอร์เก มิลินโควิช-ซาวิชใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ